สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่คือตัวด้วงค่ะ หรือทางภาคอีสานจะเรียกว่าแมงคามนะคะ แมงคามก็เป็นที่ชื่นชอบของเด็กผู้ชายสมัยก่อนนะคะ เขาจะจับมาชนกัน ไม่เจอแมงคามมาหลายปีแล้วค่ะ อยู่ดีๆเขาก็บินเข้าบ้าน จากนั้นเขาก็ไม่ไปไหนค่ะ ก็เลยลองตัดแครอทให้เขากินดู ตอนนี้เขาก็มีแครอทเป็นอาหารนะคะ จริงๆแล้วอาหารของแมงคามจะเป็นอ้อยกับยอดผักค่ะ แมงคามเป็นแมลงปีกแข็งตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ จะมีสีดำ ขาของเขาจะมีห้าปล้องค่ะ ตรงส่วนขาจะมีหนามแหลมนะคะ เวลาจับต้องคอยระวัง ไม่งั้นเขาจะเกาะมือของเราจนทำให้เราเจ็บได้ค่ะ กินแครอทอิ่มก็จะนอนนะคะ พอรู้สึกหิวก็จะใช้ขาเกี่ยวแครอทยกตัวขึ้นมาค่ะ ดูลักษณะขาของเขานะคะ เหมือนหุ่นยนต์เลยค่ะ ตัวนี้ปีกของเขาอาจจะยังไม่แข็งนะคะ บินยังไม่เก่ง เขาก็เลยยังไม่ไป ตอนนี้ก็ให้กินแครอทไปก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่เขาปีกแข็งบินได้ เขาก็คงจะไปเองค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักของตัวด้วงหรือแมงคามนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมและติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ